เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกันแล้วนะครับรายการนี้นะครับเราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ได้มีสาระเท่าไหร่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงทางงานวิชาการได้สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากให้ผมทำอะไรภายในเกมนี้สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไปด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับความบ้าที่ได้รับเรื่องในวันนี้นะครับจากคุณแซมริสนะครับบอกว่าจับโลกไปโคจรรอบแตงโมแฮชแท็กมันบ้ามากแฮชแท็กแตงโมนะครับบางทีผมก็สงสัยนะครับว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมขอมาแล้วก็มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดโลกไปโคจรรอบแตงโมมันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ โอ้กลุ้มใจนะครับ <laughs> มาลองกันนะครับอย่างแรกเราก็มาที่โลกก่อนนะครับผมว่าผมจะลองลบโลกทิ้งนะครับลบโลกทิ้งไปก่อนหลังจากนั้นเราค่อยแอดแตงโมเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างครับแตงโมมาไว้ตรงนี้ ตรงวงโคจรโลกนะครับแล้วเราก็เพิ่มขนาดของแตงโมนะครับเพิ่มขนาดของเจ้าแตงโมนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เอา สัก ขนาดใหญ่กว่าโลก5เท่าแล้วกัน อ่ะ นี่คือแตงโมที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก5เท่าจากนั้นเราก็แอดโลกมาแอดโลกมาโคจรรอบแตงโมแบบนี้อ่ะนี่ฮะแล้วโลกก็จะโคจรรอบแตงโมแล้วกดเพลเลย ไปเลยฮะไปเลย อ่ะทีนี้โลกก็จะโคจรรอบแตงโมแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เราไปดูโลกกันดีกว่าว่าโลกเป็นยังไงฮะ เฮ้ยทำไมมันโคจร เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเดี๋ยวนะ เราโฟกัสที่โลกก่อนโลกก็ยังดูปกตินะ เป็นอะไรที่อยู่ได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ดูเหมือนยังคงปกติเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถึงจะโคจรรอบแตงโมก็เด้อเราคงจะเห็นแตงโมอยู่บนฟ้าขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับทุกครั้งที่แหงนมองขึ้นท้องฟ้าก็จะเห็นแตงโมขนาดใหญ่อยู่บนท้องฟ้านะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย เหมือนมันโคจรแบบ วงเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วฮะนู่นมันโคจรไปแล้ววิวโคจรรอบกันแล้วกันนะครับเราลองเร่งเวลากันครับว่าถ้าเกิดเวลาผ่านไปนานๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะเมื่อโคจรกันได้เรื่อยๆนะเนี่ย แตงโมก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ โลกก็โคจรรอบแตงโมฮะแล้วถ้าเกิดเราเอาดวงจันทร์มาโคจรรอบโลกอีกทีหนึ่งอะมันจะเป็นยังไง สงสัยเราลองเอาดวงจันทร์มาโคจรรอบโลกอีกทีหนึ่งฮะ โคจร แล้วก็วงโคจรวงโคจรวงโคจรแบบนี้เอานี้นะครับเป็นโคจรสามเท่า <laughs> สามรอบยังไงเขาเรียกไงอะ โคจรในโคจรในโคจร ได้ปะ มันจะโคจรเนี่ยโคจรรอบกันแล้วก็นี่ก็โคจรรอบโลกเฮ้ยมันโคจรไปแป๊บๆเหมือนกันนะ มันต้องมีเอาเดี๋ยว ดวงจันทร์หลุดไปแล้วฮะ ดวงจันทร์หลุดวงโคจรไปแล้วเหลือแต่โลกกับแตงโม ดวงจันทร์บอกลาก่อน ฉันไม่ขออยู่กับความบ้าบอนี้ด้วย <laughs> เลยครับ มันก็ทำให้โคจรไปกันได้เนี่ย เราเวลาให้เวลามันเร่งฮะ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  stop ฮะไปดูโลกว่าโลกยังอยู่ได้เปล่าเฮ้ยโลกอยู่ได้ด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชม โลกยังดูปกติเลยอะ เดี๋ยวประเทศไทย ใช้ได้ <laughs> อยู่ได้ถึงเราจะต้องโคจรรอบแตงโมก็เถอะโอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับกับการโคจรรอบแตงโมสรุปว่าเกมนี้มันประมวลผลออกมาว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้กระทั่งเราจะโคจรรอบแตงโมก็ตามนะครับยังไงก็บอกไปก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะครับเรื่องจริงคงจะไม่มีแตงโมที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วโลกที่จะสามารถโคจรรอบแตงโมได้นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์สไตล์นี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแล้วกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย